ยอดพระจุล
น้ำใสมาก
ที่หาดถ้ำพัง
โอ้ สวยมาก โอ้นโมไตเซอไตปุย ตอนนี้เราอยู่กันที่ศรีราชาค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือเฟอร์รี่ไปที่เกาะสีชังกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วไปขึ้นเรือเฟอร์รี่ตรงด้านโน้นกันค่ะ ไปกันเลย ซื้อตั๋วไปเกาะสีชังคนละ50 บาท 2 คนค่ะ
ฉีดวัคซีนหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยว
2 เข็ม
สารหมอพร้อมที่เกาะนะคะ ลงชื่อด้วยค่ะ ลงคนเดียวไม่เก็บ
อ๋อ ข้างบนเต็มเหรอ มันจะมี2ชั้น ชั้นล่างกับชั้นบน ชั้นบนเต็มแล้วเหรอคะ ไปดูวิวข้างชั้นบนก่อน มีว่างไหม มีว่างไหมคะ เรือจะมี2ชั้น ชั้นล่างกับชั้นบน ถ้าชั้นบนจะได้ชมวิว มองทะเลไกลๆ เราจะนั่งเรือไปเกาะสีชังใช้เวลา 40 นาทีค่ะ
เกาะสีชังเป็นสถานที่ที่คุณสามารถเพลิดเพลินกับการเดินทางแบบไปเช้าเย็นกลับจากกรุงเทพได้อย่างเต็มที่
มีรถสกายแล็บวิ่งรอบเกาะด้วย ที่นี่เราก็จะใช้รถมอเตอร์ไซค์เช่าหรือรถสองแถว แล้วก็รถสกายแล็บรอบในการเที่ยวรอบเกาะ เราไปติดต่อรถมอเตอร์ไซค์เช่า 200
รถมันออกตามคิว เมื่อกี้น้องจะตัดสินใจพอดีก็เลยไอ้ดีกว่า ขอบคุณนะคะ ถ้าออกถ้าจะกลับมาจอดตรงนี้นะเพราะเรือจอดด้านนี้
อ๋อจอดฝั่งโน้น
ไม่จอดตรงนี้ค่ะ จอดตรงที่
อ๋อขากลับจอดฝั่งนี้
ได้ค่ะได้ค่ะเลยค่ะเดี๋ยวเที่ยวสุดท้าย5 โมง
5 โมงเย็น
เดี๋ยวก็มาก่อนนะ
ป้าเขาจะแผนที่ให้ดูเรือเฟอร์รี่กับศรีราชารอบสุดท้าย5 โมงเย็นค่ะ แผนที่รอบเกาะสีชัง ทางนี้แผนที่รอบเกาะสีชัง
ขณะนี้กำลังมุ่งหน้าไปยังศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่
ตอนนี้ก็ตรงนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเสาธงอัสดาง ยอดเขาพระจุลจอมเกล้าและรอยพระพุทธบาทด้วยค่ะ และก็ถ้ำสวยๆสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราไปไหว้พัก เจ้าพ่อเขาใหญ่ด้านบนกันค่ะ ศาลเจ้าแม่กวนอิมด้วย
ชุดหนึ่ง40 บาทจ้า แบงค์ร้อยมีแลกได้นะคะ
ก็จะมีนี่ ชุดบูชาเจ้าแม่กวนอิมมีน้ำมันเติมตะเกียง ธูปเทียนแล้วก็สร้อยไข่มุกค่ะ ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมด้านในค่ะ เราจะไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่ด้านบนกันค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดไปค่ะ อันนี้มีแบบรถรางให้นั่งด้วย แล้วขอจะลากขึ้นไปค่ะ บอกว่า6ท่านเดี๋ยว รถลากขึ้นแต่เที่ยวไม่น้อยกว่า6ท่าน เย้ ตื่นเต้นตื่นเต้นวิวเกาะสีชังสวยมาก เหลือไหว้ข้างใน ตรงนี้คือเจ้าพ่อเฮ่งเจียที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ที่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ค่ะ นี่ เป็นเคส เอาไปใส่กระเป๋าขอทรัพย์สินเงินทอง เจ้าพ่อเขาใหญ่เอากลับไป ให้ได้รับเป็นล้านล้าน ค่ะ ใส่บาตรวันเกิดวันอังคารใส่บาตร8เหรียญ แล้วก็แลก10 บาทแลก ไปใส่วันอังคารอย่างเดียว ใส่เหรียญประจำวันเกิดกันค่ะ บูชาพระประจำวันเกิด วันอังคาร พระนอนค่ะ พระนอนมีกำลัง8ใส่ค่ะ8เหรียญ8เหลืออีก2เหรียญก็ไปใส่วันอื่นได้ค่ะ วันศุกร์ นี่คือรอยพระพุทธบาทค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้รอยพระพุทธบาทข้างบนกันค่ะ ไปกันเลย
เดี๋ยวผมแนะนำให้เลยนะ
เดี๋ยว
อันนี้
อธิบายประวัติ
มาใกล้ๆมา นี่ก็คือรอยพุทธบาท 2,000 ปี
ค่ะ
นะอยู่ในยุคพระเจ้าโศกมหาราชได้มาจากอินเดียพุทธคยา คนเชิญมาจากอินเดียก็คือน้องร5ก็คือกรมพระยาดำรงเดชานุภาพร5อยู่ที่เกาะสีชัง 5 ปีนะ เมื่อ 129 ปีก่อน พระองค์ท่านเสด็จรอยพระพุทธบาท อันนี้วันนั้นท่านสวขึ้นมา60 คนทางเทศบาลให้ผมประชาสัมพันธ์ว่าเป็นพระธาตุ
พระธาตุ
อดีตเจ้าวาดวัดหลวง หลวงปู่สุธาธิรัตน์ เสียไป2497นะอันนี้เขาบอกมางั้นนะแต่ผมจะเน้นรอยพุทธบาทประวัติ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือตารัชกาลที่5ถูกไหมครับ
ค่ะ
ที่มาที่ไปนะที่ผมเล่าให้ฟัง รอยพระบาทมีอยู่ก่อนพ.ศ. 500
เติมเงินเติมทองเติมโชคเติมลาภ
อยู่ไหม อยู่แล้วครับ โอเคสวยมากครับ
นี่เราก็ตั้งหิน นี่ได้มีรากฐานชีวิตที่ดีโอ้มีคนมาตั้งหินกันเยอะเลย โอ้วิวสวยมาก นี่ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ช่องอิสริยาภรณ์เขาขาดสถานที่พักผ่อนตากอากาศชมทิวทัศน์และตกปลาเดี๋ยวเราจะไปสะพานไม้จุฑารุราชฐานกันค่ะไปกันเลย ตอนนี้ก็เป็นสถานที่ชมพระอาทิตย์ตกตอนเย็นสวยมาก แล้วก็เป็นสถานที่ตกปลา โอ้ สวย
คนคะตรงนี้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะคะ
สองคน
เนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดเขาจะวินเดี๋ยวหนูย้ายทางนู้น
ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดถ้ำพังค่ะพักนิดหน่อยนะคะกินอาหารกันหน่อยค่ะ หาดถ้ำพังเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำได้
น้ำใสมาก ที่นี่สะพานไม้อัษฎางค์ เป็นสะพานไม้ที่รัชกาลที่ 5 สร้างไว้ เนื่องในโอกาสที่พระโอรสของพระองค์หายป่วย สวยมากเลย สะพานไม้ทอดยาวไปที่ทะเล สวยมากเลยค่ะ รัชกาลที่ 5 เสด็จมาที่นี่บ่อยๆ มีพระราชวังที่ประทับของพระองค์ที่นี่ด้วยค่ะ เป็นสถานที่โรแมนติก ใครที่อยากเติมความหวานให้ชีวิต ยามเช้าให้ชวนกันมาเติมพลังแห่งรักกับแสงแรกของวัน ณ ปลายสะพาน พิพิธภัณฑ์พระจุฑารุตราชฐาน พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ มรดก และวัฒนธรรม
อันนี้ราชทูตเยอรมนีเข้าเฝ้า รัชกาลที่ 5 ในปี 2434 ตรงนี้เป็นบริเวณที่รัชกาลที่ 5 เคยจะสร้างเป็นพระที่นั่ง แล้วก็เกิดกรณีพิพาทมีฝรั่งเศสเข้ามาในปีรศ. 112 เข้ามายึดเกาะสีชังทำให้การก่อสร้างหยุดชะงักลง รัชกาลที่ 5 ก็เลยทรงรื้อถอนและให้ไปสร้างที่กรุงเทพ ชื่อพระราชวังวิมานเมฆที่กรุงเทพที่สวนดุสิตแทน อันนี้ท่านก็เลยได้ย้ายจากที่นี่ไปสร้างที่นั่งวิมานเมฆที่กรุงเทพแทนเป็นรูปแบบนี้ที่สวยงามที่กรุงเทพ
ครูจาพาทุกคนมาเที่ยวที่เกาะสีชังเรียบร้อยแล้วค่ะ พาไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่ไหว้พระแม่กวนอิม แล้วก็ไปไหว้รอยพระพุทธบาทด้านบนค่ะ แล้วเราก็ไปที่ช่องอิสยาภรณ์ช่องเขาขาดค่ะ แล้วก็ไปหาดถ้ำพังค่ะ แล้วก็ไปสะพานไม้อัสดางไปเรือนไม้ริมทะเลค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เกาะสีชัง บรรยากาศดีมาก อากาศเย็นสบาย สดชื่นน้ำทะเลใสมากๆเลยค่ะทริปหน้าครูจาไปไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ทริปนี้บ๊ายบายค่ะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ